ในเมื่อเรามั่นใจในสินค้า ในเมื่อเราต้องการรายได้ กำหนดได้ไหมบอกกับตัวเองว่า ต้องสำเร็จภายในกี่วัน ภายในกี่ปี สำเร็จช้ากับสำเร็จเร็ว ต้องการแบบไหนครับใช่แล้ว นะครับ วันนี้เรามาดูว่าจะสำเร็จภายใน1 เดือนได้ไหมเรามาดูว่าโปรเจกต์ต้องมีองค์ประกอบ นะครับองค์ประกอบที่1ก็คือบริษัท วันนี้เรามั่นใจในบริษัท บริษัทเปิดมา6 ปี ย่างเข้าปีที่7ในเรื่องของสินค้า เชื่อเหลือเกินว่า เรามั่นใจผมเข้ามาแค่3 เดือนผมมั่นใจ สุดขีดว่าสินค้าสามารถดูแลสุขภาพได้ นี่คือบริษัท องค์ประกอบที่2คือระบบการพัฒนา วันนี้ การที่เราจะเป็นคนสำเร็จนะครับเราก็ต้องเรียนรู้ หลายๆบริษัทต้องเข้าไปเรียนรู้ เพื่อให้รู้จริง เพื่อให้คนที่เราไปแนะนำเขามั่นใจในตัวเรา ว่าเราสามารถที่จะ พาเขาไปถึงจุดหมายได้ไหมองค์ประกอบที่3ก็คือทีมนะครับนี่คือทีม ผมมีความตั้งใจ 1,800 กิโลเพื่อมาร่วมทีมกับ พี่น้องเชียงราย นะครับเราอยู่ ภายใต้ฟ้าเดียวกันนั่นก็คือ Fahluang นะครับเราเป็นพี่น้องกัน วันนี้เราจับมือกัน ยังมีคนหลายคนที่รอเราอยู่ มองเราอยู่ Fahluang มันจะ สำเร็จได้จริงไหม วันนี้เราเป็นผู้นำ ต้นสาย นะครับ ท่านประธานบอกว่า ในปีนี้ต้องการสร้าง คนที่มีรายได้หลักแสน อย่างน้อย10 คน แต่10 คนเนี่ยผมว่ามันน้อยไป แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเรา บอกกับตัวเองได้หรือยังว่า ต้องการความสำเร็จจริงไหม ต้องการความสำเร็จจริงไหมอยากให้ทุกคนตอบตัวเอง ผมเป็นคนหนึ่งที่ตอบกับตัวเองเลยว่าผมต้องการความสำเร็จภายใน 1-2 เดือนข้างหน้า ผมต้องมีรายได้อย่างน้อย 100,000 บาทต่อเดือนโปรเจกต์เงินล้าน นะครับเงื่อนไข วันนี้ เริ่มต้นการลงทุนแค่ 1,900 บาท นะครับถึง 19,000 เยอะไหมครับ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะเลยนะครับ วันนี้ทำไม คนที่เขาโฟกัสบริษัทที่เอาเงินมาทำเงิน ลงทุน 4,000 ได้เท่านั้นได้เท่านี้ต้องแนะนำคนได้เท่านั้นเท่านี้ วันนี้เราลงทุนแค่ 1,900 เลือกเอา มีทุนน้อยก็เริ่มต้นจาก 1,900 สามารถสร้างหลักแสนได้เหมือนกัน นะครับ ข้อที่2บริษัทมีเงื่อนไข วันนี้เรารวยคนเดียวไม่ได้ ผมจะมีรายได้หลักแสนอยู่คนเดียวไม่ได้ บริษัทบอกว่าต้องพาเพื่อนอย่างน้อย2 ถึง 4 คน เพื่อ ให้มีรายได้เหมือนเรา นะครับวันนี้ใครมีเพื่อน น้อยกว่า4 คนบ้างครับขอมือหน่อย ผมเชื่อ ว่าทุกคนมี เพื่อนเรา เขาก็ต้องการรายได้ แต่วันนี้เรายังชวน เขา อาจจะไม่มา เขาอาจจะมองเราอยู่ ว่าเราเนี่ยเอาจริงไหม นะครับ ผมเชื่อว่ามีนะครับชวนเพื่อนอย่างน้อย2 ถึง 4 คน นะครับ ใช้สินค้าเมื่อสินค้าดี อย่างน้อยเดือนละ2 ขวดได้ไหมถ้าใครทำเงื่อนไข3 ข้อนี้ได้ นะครับ บริษัทพร้อมที่จะจ่าย สูงสุด 35,000 บาทต่อเดือนต่อวัน นี่คือแค่ข้อเดียว บริษัทมีรายได้ มีช่องทางจ่ายรายได้ นะครับกี่ข้อก็เมื่อกี้ที่เรียนไปแล้ว5 ข้อ นี่คือแค่ข้อเดียวที่ผมยกตัวอย่างให้ดู โปรเจกต์นี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเรา เราต้องการจริงไหมเรามองเห็นอะไรบ้างในบริษัท Fahluang ตอบตัวเองให้ได้ ความสำเร็จ อยากต้องการให้เป็นรูปธรรมต้องมีระยะเวลากำหนด